สวัสดีครับ ผมนายบุญทันขอจรกลางนะครับผมนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิคณะครุศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษาชั้นปีที่ 2 นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับผมให้ความรู้เรื่องการแก้ไขปัญหาในบริบทโลกดิจิทัลและการคิดเชิงคำนวณนะครับผม แนวทางการแก้ไขปัญหานะครับผม ประกอบไปด้วยส่วนสำคัญ 4 ส่วนนะครับผมดังต่อไปนี้นะครับผมคือ 1. การแยกส่วนประกอบของปัญหานะครับผมเป็นกระบวนการแบ่งแยกส่วนประกอบของปัญหานะครับผมออกเป็นส่วนย่อยเพื่อง่ายต่อการแก้ไขปัญหานะครับผม 2. การคิดเชิงนามธรรมนะครับผม เป็นการมุ่งความคิดนะครับผมไปที่ข้อมูลสำคัญนะครับผม และคัดกรองส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับผมเพื่อให้จดจ่อนะครับผมเฉพาะสิ่งที่เราต้องการที่จะทำนะครับผม 3นะครับผมการหารูปแบบของปัญหานะครับผมเป็นกระบวนการหาความสัมพันธ์ของปัญหานะครับผมโดยการเปรียบเทียบจัดกลุ่มแล้วก็เรียงลำดับนะครับผม 4นะครับผมการออกแบบขั้นตอนการแก้ไขปัญหานะครับผม เป็นการแสดงขั้นตอนการวางแผนนะครับผม เพื่อแก้ไขปัญหานะครับผม ซึ่งสามารถทำโดยนะครับผมการเขียนการวาดนะครับผมหรือการใช้สัญลักษณ์นะครับผม การคิดเชิงคำนวณนะครับผมเป็นการแก้ปัญหาโดยใช้วิธีการนะครับผมคิดอย่างเป็นระบบนะครับผมซึ่งผู้เรียนต้องเรียนรู้นะครับผมการแบ่งแยกปัญหาการคิดเชิงนามธรรมหรือเข้าใจความสำคัญของปัญหานะครับผมหารูปแบบของปัญหาและนำมาแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับผม การแก้ไขปัญหาอย่างง่ายนะครับผมตัวอย่างการแก้ไขปัญหาเชิงคำนวณนะครับผมในการแก้ปัญหาเกม Tetris นะครับผม list นะครับผม คือ การนะครับผมดูบล็อกนะครับผมที่หล่นลงมานะครับผมดังรูปภาพเลยนะครับผม Tetris นะครับผมเป็นเกมที่มีบล็อกรูปต่างๆนะครับผมตกลงมานะครับผมผู้เล่นเกมนะครับผมต้องพยายามจัดวางบล็อกที่ตกลงมาให้เต็มที่ให้เต็มแถวนะครับผม เกมนี้นะครับผมจะพัฒนานะครับผมทักษะการคิดอย่างเป็นระบบนะครับผมและเน้นการแก้ปัญหาโดยการวางแผนก่อนลงมือทำนะครับผมซึ่งเมื่อเกิดปัญหาในชีวิตประจำวันนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับผมในชีวิตประจำวันได้นะครับ 1. การคิดเชิงนามธรรมคือเกมจะมีบล็อกร่วงตกลงมาแบบสุ่มนะครับผมและให้ผู้เล่นนะครับผมหมุนบล็อกมาต่อกันจนให้เต็มแถวได้นะครับผมโดยหากสามารถทำให้เต็มแถวได้ก็จะได้คะแนนและแถวนั้นจะหายไปนะครับแต่หากต่อแถวแล้วนะครับผมนอกจากแถวจะไม่หายไปแล้วผม ก็ตัวต่อที่เหลือนะผมจะทับถมสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมโดยหากแถวทับถมจนเต็มแล้วผมพื้นที่เล่นเกมจะทำให้เกมจบลงนะครับผมดังนั้นผู้เล่นต้องพยายามต่อให้เต็มแถวนะครับผมส่วนล่างสุดก่อนเพื่อไม่ให้เกิดการทับถมของแถวนะครับ 2. การแยกส่วนประกอบของปัญหานะครับผมสามารถแบ่งแยกลักษณะบล็อกได้7ลักษณะนะครับผมโดยมีลักษณะคล้ายกันดังตัวอักษรรูปภาพต่อไปนี้เลยนะครับผม ก็รูปภาพที่1นะครับผมก็จะเป็นขีดเส้นตรงนะครับผมรูปภาพที่2ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมรูปภาพที่3ก็จะเหมือน รถถังนะครับผมรูปภาพที่ 4 ตัว L กับข้างนะครับผมแล้วก็ตัว L ปกตินะครับผมและรูปภาพที่ 6 นะครับผมก็จะเป็น เหมือนบัตรขั้นบันไดนะครับผมรูปภาพที่ 7 ก็ขั้นบันไดเหมือนกันนะครับผม 3นะครับผมการหารูปแบบของปัญหานะครับผมจากลักษณะของบล็อกทั้ง 7 แบบนะครับผมเมื่อทำการหมุนบล็อกจะสามารถแบ่งรูปแบบของความยาวของบล็อกออกเป็น 4 แบบนะครับผมคือ 1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วย 4 หน่วยนะครับผมเพื่อที่จะสามารถนำลงมาวางในตำแหน่งที่มีช่องว่างได้นะครับผม การแสดงลำดับการแก้ปัญหานะครับผม การแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับผมจุดประสงค์นะครับผมแสดงการแก้ปัญหาอย่างง่ายโดยใช้ภาพสัญลักษณ์หรือข้อความนะครับผม อ่านเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ทุกวันนะครับผมลิปดานะครับผมมักจะไปโรงเรียนสายแม้ว่าจะตื่นตามเวลาปกตินะครับผมสาเหตุเนื่องจากลิปดานะครับผมสับสนเกี่ยวกับการทำกิจวัตรประจำวันของตนเองนะครับผมคุณแม่จึงแนะนำนะครับผมให้ลิปดาแสดงลำดับขั้นตอนการทำกิจวัตรประจำวันนะครับผมในตอนเช้าจะได้ไม่สับสนนะครับผม กำหนดปัญหานะครับผมการแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานนะครับผมหรือการแก้ปัญหานะครับผม คืออะไรนะครับผมขั้นตอนการ ทำกิจกรรมนะครับผม 1. ให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม 3-4 คนนะครับผมอ่านใบความรู้นะครับ 2. ให้นักเรียนแต่ละคนนะครับผมแสดงอัลกอริทึมนะครับผมหรือการแสดงลำดับขั้นตอนนะครับผมการทำกิจวัตรประจำวันในตอนเช้าของนักเรียนนะครับผมโดยเขียนลงในกระดาษ A4 นะครับ 3. ให้นักเรียนส่งตัวแทนออกมาหน้าชั้นเรียนนะครับผม วิเคราะห์ผลนะครับผม 1. ให้นักเรียนเปรียบเทียบอัลกอริทึมของแต่ละกลุ่มนะครับผมที่นำเสนอว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับผม 2. ให้นักเรียนนะครับผม ให้คะแนนว่าอัลกอริทึมนะครับผมของใครนะครับผมแสดงได้ละเอียดชัดเจนและเป็นลำดับขั้นตอนมากที่สุดนะครับผม สรุปท้ายกิจกรรมนะครับผม 1. แสดงอัลกอริทึมหรือลำดับขั้นตอนการทำงานคืออะไรนะครับผม 2. แสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา มีประโยชน์อย่างไรนะครับผม 3. ให้นักเรียนนะครับผมเปรียบเทียบการทำงานหรือการแก้ปัญหาที่มีนะครับผมและไม่มีลำดับนะครับผมขั้นตอนว่าเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงนะครับผม คำถามต่อยอดความรู้นะครับผมนักเรียนสามารถนำความรู้เรื่องการแสดงอัลกอริทึมในการทำงานหรือการแก้ปัญหาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรในชีวิตประจำวันนะครับผมสำรวจทักษะที่ได้รับจากกิจกรรมนี้นักเรียนคิดว่านักเรียนได้รับทักษะอะไรบ้างนะครับผม ใบงานนะครับผม มาทำลำดับขั้นตอนการเล่นเกมกันนะครับผม อาทิตย์นี้เพื่อนๆของลิปด้านะครับผมจะมาเที่ยวบ้านลิปด้านะครับผม ลิปด้าจึงไปถามคุณแม่นะครับผมว่าเพื่อนลิปด้าจะมา เราจะหาอะไรนะครับผมให้เพื่อนลิปด้าเล่นดีนะครับผม คุณแม่จึงแนะนำว่าบ้านลิปด้ามี 1 เกมเศรษฐีนะครับผม 2 เกมบันไดงู 3 เกมกระดาน XO นะครับผมอยู่ ลิปด้าก็สอนเพื่อนๆนะครับผมให้เล่น ลิปด้าจึงตอบคุณแม่ไปว่านะครับผมลิปด้าก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะครับผม คุณแม่นะครับผมจะมาช่วยลิปด้าออกแบบและแสดงลำดับขั้นตอนการเล่นเกมเศรษฐีเกมบันไดงูและเกม XO กันดีกว่านะครับผม ภารกิจนะครับผมคือ 1 ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะครับผมกลุ่มละ 3-4 คนนะครับผม 2 เลือกเกมที่นักเรียนในกลุ่มชอบ1เกมนะครับผมจะเป็นเกมเศรษฐีเกมบันไดงูหรือเกมกระดาน XO ก็ได้นะครับผม 3 ค้นหาวิธีการเล่นจากแหล่งข้อมูลต่างๆเช่นอินเทอร์เน็ตนะครับผม 4. ออกแบบลำดับขั้นตอนการเล่นเกมนะครับผมลงในกระดานเทา โดยการใช้ข้อความหรือ ลักษณะสัญลักษณ์นะครับผม 5. ให้นำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับผม วัสดุอุปกรณ์นะครับผมคือ 1 คอมพิวเตอร์ 2. กระดานเทาขาวนะครับผม 3. อุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับผม รวบรวมข้อมูลนะครับผมการแสดงลำดับขั้นตอนทำได้อย่างไรนะครับผม วางแผนออกแบบให้วางแผนการออกแบบลำดับขั้นตอนในการเล่นเกมนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นลักษณะใบงานนะครับผมให้เรานะครับผมเลือก1ใน3เกมนี้นะครับผมว่าเราจะ แสดงนะครับผมลำดับการเล่นเกมนะครับผมอย่างเช่นเกมเศรษฐีแล้วก็จะมี แสดงลำดับนะครับผมว่าเริ่มเกมมีอะไรบ้างนะครับผมและ มีกติกาอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เล่นยังไงนะครับผมต่อยลูกเต๋าแล้วก็เดินได้กี่ช่องนะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับผมในการเล่นเกมเศรษฐีนะครับผมหรือเกมกระดาน XO นะครับผมก็ลงไว้ว่ากติกานะครับผมให้เริ่มเล่น คนไหนนะครับผม เป่ายิงฉุบชนะกันนะครับผมคนนั้นได้เล่นก่อนแล้วก็ บอกว่าสามารถลง ตัวอักษร X นะครับผมที่ช่องไหนได้บ้างนะครับผมแล้วก็คนต่อมานะครับผมลงตัวอักษร O ตรงไหนได้บ้างนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ การนำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหานะครับผมเป็นลำดับขั้นตอนนะครับผมก็ขอจบการนำเสนอนะครับผมในการสอนการแก้ไขปัญหาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับ